พาส่องเครื่องเพชรสุดอลังการจากงาน Met Gala 2025 ของเหล่าเซเลบริตี้ระดับโลกกันค่ะ ปีนี้มาในธีม Superfly Tailoring Black Style ที่เน้นความหรูหราเรียบโก้และตัดเย็บประณีตในโทนสีดำสุดคลาสสิก แต่สิ่งที่โดดเด่นไม่แพ้ก็คือชุดเครื่องประดับเพชรสุดเลอค่า ที่แต่ละคนจัดเต็มกันมาแบบไม่มีใครยอมใครเลย คนแรก คิมคาเดเชียน สะกดทุกสายตาด้วยสร้อยคอเพชรสุดหรูหราและต่างหูเข้าชุดจากแบรนด์ระดับโลกมูเซที่ขึ้นชื่อเรื่องอัญมณีหายากและดีไซน์สุดประณีตเคนดัลเจนเนอร์โดดเด่นในลุคเรียบหรูสวมเครื่องประดับเพชรจากโชพาร์คที่เสริมลุคให้สวยสง่าและคลาสสิกในทุกมุมมองโรเซ่แบ็คพิงค์มาในลุคสุด glam ด้วยสร้อยคอทิฟฟานี่ High Jewelry ทำจากทองคำขาว 18K ประดับ sapphire สีน้ำเงิน 14 กะรัตคู่กับแหวน sapphire 7 กะรัตล้อมด้วยเพชรทรงกลมและบาเกตรวมเพชรกว่า 4 กะรัตบอกเลยว่าสะกดทุกสายตาจริงๆเฮลี่บีเบอร์สวยเก๋แบบมินิมอลแต่เรียบหรูมาในสร้อยคอจากทิฟฟานี่ High Jewelry คู่กับต่างหูทรงหยดน้ำดีไซน์เฉียบคมที่เสริมให้เธอดูโดดเด่นในลุคโมเดิร์นปิดท้ายด้วยอิชาอัมมานีเซเลบสาวอินเดียที่สร้างความฮือฮาด้วยเครื่องประดับเพชรวินเทจจากคาเทียที่รวมเพชรไว้ถึง 481 กะรัตเรียกได้ว่าแสงแฟลชแทบไม่ต้องเพราะเครื่องประดับเธอเปล่งประกายจนทุกคนต้องหันมามอง เป็นไงกันบ้างคะสำหรับงาน Met Gala ปีนี้ทุกคนชอบเครื่องประดับของเซเลบคนไหนกันบ้าง สามารถคอมเมนต์พูดคุยใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ